อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สลามถึงบรรดานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ อันนี้คือฟิกในคาบที่สามสัปดาห์ที่สามของเรานะครับเรื่องก่อนๆนั้นเราเรียนในเรื่องของ บรรดาสัตว์ที่ถูกห้ามกินอันที่สองครับ เรียนเรื่องของบังไกหรือว่าซากสัตว์ซากสัตว์ก็คือสัตว์ที่อนุญาตให้กินได้แต่ มันตายเอง โดยไม่ผ่านการเชือดนะมันมีการยกเว้นนะทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันมีการยกเว้นยกเว้นอะไรครับสัตว์ที่มันเป็นสัตว์น้ำหรือว่าแมลงเช่นตั๊กแตนซึ่งทั้งสองอันเนี่ยเมื่อมันตายเองศาสนายังไม่ถือว่ามันเป็นนะยิสนะครับอ่ะก่อนเรียนครับยกมือขอดุอาครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบี้ซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมัน อามีนอ่ะวันนี้นักเรียนเปิดเลยครับหน้าที่สามสิบเก้าครับนะสามสิบเก้าต่อจากเรื่องที่แล้วครับ เปิดยังครับ เปิดแล้วอ่านเลยนะคุณครูอ่านให้ฟังนะครับหัวข้อข้างบน ดารอมะงาเล็ด นะเลือดที่มันไหล แปลว่าอะไรครับ ถ้ามันเกิดไหลอยู่ในร่างกายเนี่ยมันเป็นนะยิสใช่หรือไม่เราถามคำถามกันในตัวเองครับมันไม่ใช่นะยิสนักเรียนแต่ถ้ามันเกิดมันไหลออกมาจากนอกร่างกาย นะมาพิจารณาดูสัตว์ทุกชนิดนะครับส่วนมากมีเลือดทั้งสิ้น นะ บางทีเนี่ยมันไม่ได้เป็นซากสัตว์หรอกครับมันถูกเชือดผ่านหลักการของศาสนา นะแล้วก็ไปทำอาหาร ผ่านคนที่ทำนั้นไม่ใช่มุสลิม เราต้องพิจารณาเรื่องของการล้างนะยิสด้วย นะมันไม่ใช่แค่พิจารณาเรื่องของซากสัตว์อย่างเดียวเราจะเลือกกินนะครับเลือกนอกจากเอ๊ะสัตว์นี้ประเภทนี้ถูกเชือดโดยใครผ่านการเชือดมาแล้วอ้าวทำโดยใครครับเพราะวิธีการล้างในอิสลามนั้น มีความแตกต่างเพราะเราต้องล้าง ด้วยกับน้ำไหลผ่านนักเรียนอ่ะมาบรรทัดที่สองครับ ดารอมะงาเรตอียอและเลือดที่มันไหลคือ setiap darah yang keluar mengalir dari binatang yang halal atau yang haram hukumnya adalah haram dimakan คือทุกๆเลือดซึ่งมันออกแล้วมันไหลออกจากบรรดาสัตว์ที่ฮาลาลให้กิน หรือว่าบรรดาสัตว์ที่ฮารอมกินนะเลือดทั้งหมดเนี่ยไหลออกมาแล้วครับ ทั้งเลือดที่ออกมาทั้งสัตว์ที่ฮาลาลและฮารอมครับฮุกกลมของมันนั้น ฮารอมดีมากัน ถูกห้ามกินนะถูกห้ามกิน เพราะนั้นเราสรุปได้ว่าถ้ามันเป็นเลือดครับ ไม่ว่าถ้ามันไหลออกมาจากสัตว์ที่มันอนุญาตให้กินหรือไม่อนุญาตให้กินเราก็ถือว่ามันฮารอมเพราะว่ามันกลายเป็น นะยิสนะยิสประเภทที่สองหรือว่ามุตวัสสิตอ อ้าวมาบรรทัดต่อไปครับในหัวข้อที่ขีด bangkai dan darah yang harus ซากสัตว์และเลือดที่อนุญาตให้กิน อนุญาตให้กินเอ๊ะตัวไหนครับอนุญาตให้เรากินได้ Bangkai yang harus dimakannya ซากสัตว์ซึ่งอนุญาตให้กินได้ ialah bulalang ตั๊กแตน dan semua binatang laut ไม่เอาอ่านผิด dan semua binatang laut บรรดาสัตว์ทะเล seperti ikan เช่นปลาเอามา แมลงนะครับเราเจอแล้วตั๊กแตนอันที่สองสัตว์ทะเลทั้งหลายเช่นปลา กระตำ ปู dan sebagainya และสิ่งที่เหมือนกับปูและปลานักเรียนปูและปลานะเรียกว่าบรรดาสัตว์ทะเลทั้งหมดที่อยู่ในทะเลเนี่ยอนุญาตให้กินถ้ามันเป็นสัตว์ทะเลย้ำอีกทีนักเรียน มันเป็นสัตว์ทะเลไม่ใช่สัตว์ที่อยู่ในลักษณะของ อยู่บนบกก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้ไม่ใช่นะ ดารอยังฮารอสที่มากัน เลือด เอ๊ะอนุญาตให้กินเลือดด้วยน่ากลัวจัง ไม่ใช่เลือดแบบนั้นนะดารอยังฮารอสที่มากันอียอและ ฮาตีดาลิมปอ ตับ และ ม้ามอวัยวะนะในร่างกายเรามีอยู่สองอวัยวะที่เหมือนกับเลือดแข็ง เหมือนกับเลือดที่มันเป็นก้อนตับและม้ามเอ๊ะคุณครูให้แปลฮาตีว่าตับนักเรียน ครูสอบถามคุณครูมาลายูมาแล้วครับว่า ฮาตีเนี่ยในประเทศที่อินโดนีเซียเนี่ย เขา เรียก หัวใจของสัตว์ที่มันรวมอยู่เป็นพวงหยิบขึ้นมาเป็นเครื่องใน ทั้งหัวใจทั้งตับเรียกว่าฮาตีทั้งหมดนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในความหมายนะตรงนี้เราไปหมายถึงตับกับม้ามนะ รอซูลุลลอฮ์เบอร์ซับดาท่านรอซูลทรงตรัสว่าโอฮิลลัตลานะ ไมตะตานิวะดะมานิ อัมมัลไมตะตานิฟัลฮูตุวันจารอดุวะอัมมัดดะมานิฟัลกับตุวัตตอฮาลุ รายงานโดยท่านอามัดวะอิบนุมาญะห์ ฮาลาลสองซากสัตว์และก็สองเลือดอืมสองซากสัตว์ก็คือหนึ่งปลาตั๊กแตนสองเลือดก็คือ ตับและม้ามนะ อ่านักเรียนไปบรรทัดข้างล่างเลยครับ คือไก่ยัดตันอธิบายเอ๊ะเขาให้อธิบายอะไรนักเรียนท้ายบรรทัดข้างล่างเลยเคย หนึ่ง Pelajar membaca dan menghuraikan isi kandungan ให้นักเรียนเนี่ยอ่านและอธิบายเนื้อหาซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในห้องเรียนครับเราก็ต้องใช้ตรงนี้เป็นตัวอธิบายคุณครูจะใช้เป็นการ ถามตอบนักเรียนเอ๊ะอันนี้ใช่ไหมอันนู้นใช่ไหมอันนี้ใช่นายิสไหมอันนี้กินได้ไหมนะสับไปเรื่อยๆสอง หน้าสี่สิบนะ Pelajar mem membijang tanang นะให้นักเรียนนั้นแลกเปลี่ยน เกี่ยวกับเรื่องหนึ่ง ประเภทของซากสัตว์ที่ฮารอมกินสองประเภทของเลือดที่ฮารอมกินอ่ะนี่มีแบบฝึกหัดนักเรียนในหน้าสี่สิบนักเรียนแปลไว้เลยนะครับละเตฮันแบบฝึกหัด นะข้อหนึ่ง jawabkan soalan soalan berikut ให้นักเรียนตอบคำถามบรรดาคำถามข้างใต้นี้ครับ ข้อหนึ่ง Apakah bangkai อะไรคือซากสัตว์ ข้อสอง Apakah darah mengalir อะไรคือเลือดที่มันไหล สาม Apakah hukum darah mengalir อะไรคือฮุกกลมของ การกินเลือดที่มันไหลเนี่ย สี่ Apakah hukum binatang yang mati dipukul อะไรคือฮุกกลมบรรดาสัตว์ที่ตาย โดยการรัดคอ เอ้ยถูกตีจนตายถูกตีจนตายนะ ข้อห้า Manakah dua bangkai yang diharus สองประเภทของซากสัตว์อันไหนหรือที่อนุญาตให้กินประเภทของซากสัตว์อันไหนหรือสองประเภทเนี่ยที่อนุญาตให้กินฝากทำแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบอย่างเดียวนะครับนักเรียนถ่ายรูปส่งมานะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์